หลังจากที่ part ที่แล้วนะครับ เราติดตั้งตัว Arduino IDE เสร็จแล้ว แล้วก็ติดตั้ง ESP8266 ESP32 บน Arduino IDE รวมถึงเช็คพวกพอร์ตอะไรต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะมาเริ่มเขียนโค้ดให้กับตัว ESP32 กับ ESP8266 กันนะครับเนาะโดยที่เราจะฝึกเขียน ควบคุมอะไรง่ายๆก่อนก็คือควบคุม LED นะครับเนาะโดยที่ก่อนที่จะควบคุม LED ได้เนี่ยทุกคนต้องเข้าใจเรื่องหนึ่งก่อนก็คือเรื่องนี้ครับ เรื่องของการสัญญาณดิจิตอลกับอนาล็อกเนาะสัญญาณดิจิตอลกับอนาล็อกคืออะไรนะครับเนาะก็สัญญาณดิจิตอลจะเป็นสัญญาณที่เขาเรียกอะไรสัญญาณที่ไม่มีความต่อเนื่องทางเวลานะครับเวลาที่สัญญาณดิจิตอลเนี่ยมันเคลื่อนที่อ่ะมันจะเคลื่อนที่มันจะมีค่าแค่2ค่าคือค่า 1 กับค่า 0 ดังนั้น บนตัวพวกบอร์ด Node MCU ESP8266 กับ ESP32 เนี่ยมันก็จะมีขาดิจิตอลซึ่งขาดิจิตอลเนี่ยมันก็จะรับข้อมูลแล้วก็ส่งข้อมูลเนี่ยที่เป็นข้อมูลดิจิตอลก็คือมันจะรับได้แค่ 0 กับ 1 เท่านั้น แต่ถ้าเป็นสัญญาณอนาล็อกนะครับสัญญาณอนาล็อกเนี่ยเป็นสัญญาณที่เปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลง แบบต่อเนื่องนะครับแล้วโดยที่ค่าของมันเนี่ยจะไม่คงที่มันจะมีแบบค่าแบบ0ถึง255หรือว่าแบบติดลบก็ได้อะไรพวกนี้ซึ่งมันจะต่างกับตัวขาดิจิตอลนะครับเนาะดังนั้นตัวพวกบอร์ดหรืออุปกรณ์ไมโครคอนโทรลเลอร์จะมีขาอนาล็อกกับขาดิจิตอลซึ่งเราก็ต้องรู้ตรงนี้ว่าถ้าเราเสียบขาอนาล็อกเราก็จะรู้ว่าอ๋อค่าของเรามันเป็นค่าที่เป็นสัญญาณอนาล็อกนะครับเนาะก็คือ 0 1 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเราใช้ขาดิจิตอลขาดิจิตอลก็มีแค่ค่า 0 กับค่า 1 เท่านั้นนะครับเนาะโอเคทีนี้ เนี่ยพวกอุปกรณ์ที่เป็นสัญญาณอนาล็อกกับสัญญาณดิจิตอลมันจะมีตัวอะไรบ้างก็ถ้าอย่างเช่นอนาล็อกก็เนี่ยพวกเซนเซอร์แสงเซนเซอร์วัดแก๊ส เซนเซอร์อัลตราโซนิกเซนเซอร์ ตัวต้านทานปรับค่าได้อะไรพวกนี้ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้สัญญาณดิจิตอลให้ยกตัวอย่างก็เนี่ยพวก push button switch เนี่ยพวก PIR พวกไอ้ LED ที่เราจะใช้แล้วก็มี infrared sensor ด้วยนะครับเนาะพวกนี้โอเคก็บนชุดอบรม iKit นะครับถ้าใครใช้ชุดอบรม iKit เนาะก็ตัวขาตอนนี้เราจะฝึกใช้ตัว ESP8266 กันก่อนนะครับเนาะก็จะฝึกเขียน LED บน ESP8266 เนาะโดยที่ตัว ESP8266 เนี่ยถ้าบนบอร์ด iKit เนี่ยมันจะถูกล็อกขาไว้ละว่าอ๋อถ้าเราต้องการคุม LED 1เนี่ยคุณจะต้องควบคุมผ่าน GPIO 15 ซึ่งเป็น ขาดิจิตอลนะครับแล้วตรงนี้ก็คุมผ่านตรงนี้ขา GPIO 15 คุม LED นะครับ โดยที่มันก็จะต่อวงจรอันเรียบร้อยแล้วแหละ ซึ่งเดี๋ยววงจร LED มันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะ LED มันคืออะไรก่อนนะครับเนาะก็ LED ก็คือเป็นหลอด LED แหละตามที่เราเข้าใจเนาะโดยที่ตัว LED เนี่ยมันมีการต่อวงจรแบบ 2 วิธีก็คือวิธีแบบนี้ อันนี้คือวิธีแรกก่อน วิธีแรกก็คือ อันนี้คือสัญลักษณ์ LED นะครับเนาะขาหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์การจ่ายไฟ ถ้าเราจ่ายไฟแล้วผ่าน R แล้วเข้า LED แล้วก็ส่วนอีกขาหนึ่งของ LED เนี่ยต่อกับตัว ground ไปตรงๆนะครับ หรือต่อกับสายดินเนี่ยวิธีการต่อเนี่ยเราจะเรียกว่า active high ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัว LED ของเราต่อแบบ active high เวลาเราส่งโค้ด logic จากการเขียนโปรแกรมเนี่ยเข้าไปที่ Node MCU หรือว่า ESP8266 เนี่ยเพื่อสั่งให้ LED ติดเนี่ยถ้าเราต่อแบบ active high เราจะต้องส่งค่า 0 หรือค่า low ไปเพื่อให้ LED เนี่ยดับ แล้วเมื่อไหร่ถ้าต้องการให้ LED ติดเนี่ยก็คือส่งค่า 1 ก็คือหรือว่าส่ง high มันถึงถูกเรียกว่า active high นะครับเนาะคือทำงานเมื่อมัน high หรืออีกแบบหนึ่งที่ต่อได้คือต่อแบบ active low นะครับเนาะ active low ก็คือยังไงก็คือ ตัวขาของ ขาอีกขาฝั่งหนึ่งของ LED เนี่ยมันจะต่ออยู่กับสัญญาณนะครับ ตรงนี้ก็คือต่อกับสัญญาณขาสัญญาณของตัวอุปกรณ์ของเรานะครับเนาะแล้วก็อีกขาหนึ่งก็คือต่อกับแหล่งจ่ายไฟนะครับเนาะซึ่งตรงนี้ถ้ามองว่าแหล่งจ่ายไฟก็คืออะไรอันนี้มันต่อ 1 อยู่ละมันเหมือนมันจ่ายไฟอยู่มาตลอด ทีเนี้ยถ้าเราต้องการให้ LED ติดก็คือทำไง ก็คือส่งศูนย์ถูกไหมเพื่อให้มันครบวงจร ดังนั้นตัวนี้ตอนนี้มันต่อไฟอยู่ แล้วเราต้องการให้มันติดก็คือส่งศูนย์ก็จะครบวงจรเลย ดังนั้น active low คือทำงานเมื่อไหร่ทำงานเมื่อได้รับค่าศูนย์นะครับเนาะดังนั้นเรากลับมาดูที่ตัววงจรตรงนี้ ถ้าบนบอร์ด iKit มันต่อแบบไหนไว้อยู่ นี่ก็คือ LED ขาหนึ่งมันต่อกับขาสัญญาณไว้ อีกขาหนึ่งมี R แล้วก็ต่อกับสัญญาณไฟ 3.3 โวลต์ แปลว่าตอนนี้มันได้ค่า มันมีไฟตรงนี้มาละ จะทำยังไงให้มันครบวงจรก็คือส่งศูนย์ไปก็เหมือนส่งกาวลงไปนะครับแล้วส่งศูนย์ไปปุ๊บก็ทำให้ LED ดวงนี้ติด ดังนั้นอันเนี้ยถ้า LED ที่อยู่บนชุด iKit ก็คือต่อแบบ Active Low นะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ชุด iKit ก็สามารถ ซื้อ LED มาแล้วก็ซื้อตัวต้านทานเนาะอาจจะเป็นแบบ3 330 โอห์มอะไรพวกนี้เอามานะครับแล้วก็ต่อแบบเราก็ได้ เพื่อตอนเขียนโค้ดจะได้ใช้เป็นแบบ Active Low เหมือนกันนะครับเนาะประมาณนี้ถ้า เดี๋ยวในอันเนี้ยผมจะแบ่งเป็นหลาย part อยู่เหมือนกันสำหรับเรื่อง LED ก็เดี๋ยว part นี้จบเรื่องของการอธิบาย LED ก่อนนะครับเนาะก็เดี๋ยวยังไงถ้า จริงๆบน Node ผมลืมเล่าเรื่องนึงบน Node MCU เนี่ยจะมี LED อยู่บนตัวมันด้วยก็คือตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเขียนให้ LED บน Node MCU ติดเหมือนกันนะครับเนาะโดยที่เนี่ยผมอธิบายมาแล้ว Node MCU ที่ LED ที่อยู่บน Node MCU เนี่ยมันจะมีมา 1 ดวง ถ้าต้องการควบคุมเนี่ยเราต้องสั่งผ่านขา D4 นะครับเนาะหรือ GPIO 2 โดยตัว LED ตัวนี้มันต่อแบบ Active Low เหมือนกัน แปลว่าเราต้องส่ง 0 เพื่อให้ LED มันติดนะครับเนาะก็ ประมาณนี้เดี๋ยว part ถัดไปเราจะมาฝึกเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุม LED บน ESP8266 กันละนะครับเนาะก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ